สวัสดีค่ะ โหรส่วนตัวค่ะ กลับมาพบกับคำพยากรณ์แบบสรุปเน้นๆของชาวราศีกันย์ ประจำเดือนเมษายน สองห้าหกสี่ กันนะคะ ผู้ที่เกิดในช่วงวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ถึง สิบหก ตุลาคมกันค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ทุกๆคนที่เข้ามารับฟัง ฝากทุกๆคนช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ กับคำพยากรณ์ของเดือนเมษายนของชาวราศีกันย์ จะเป็นยังไงกันบ้าง มารับฟังกันค่ะ เดือนแห่งความคล่องตัวค่ะ ปรับตัวดีขึ้น เปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตเลยนะคะ สู่ความสำเร็จและความมั่นคงนะคะ มาเริ่มกันที่การงานกันค่ะ เดือนนี้เปลี่ยนแปลงไปครั้งยิ่งใหญ่ของชีวิตของชาวกันเลยนะคะ ต้องมีสติให้มากๆเลยค่ะ จะมีการตัดสินใจอะไรหลายสิ่งหลายอย่างค่อนข้างจะสำคัญกับชีวิตของชาวกันมากเลยทีเดียวนะคะ ส่งผลต่ออารมณ์ของคุณมากๆเลยค่ะ อารมณ์ที่ต้องเย็นมากๆค่ะ เย็นลงด้วยนะคะ จะคิดอะไรทำอะไรจะตัดสินใจอะไรก็ขอให้รอบคอบค่ะ อย่าเร่งอย่ารีบตัดสินใจนะคะ เรื่องของวาจาคำพูดนี่แหละค่ะก็สำคัญนะคะ ให้ระมัดระวังช่วงเมษายนนี้แหละค่ะ ระวังเรื่องการเกิดประเด็นขัดแย้งกับคู่ครองคนรักค่ะ ผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้หลักผู้ใหญ่ท่านดูคุณอยู่นะคะ จะมีเรื่องราวหรือเหตุการณ์มากระตุ้นให้เกิดขึ้นได้ค่ะ มีเรื่องการงาน ความคิดเห็นไม่ตรงกัน ไม่ลงรอยกันอยู่ในนั้นอยู่นะคะ ภาระหนี้สินค่าใช้จ่ายค่อนข้างจะหนัก วัดใจกันอยู่ในช่วงจังหวะนี้ด้วยนะคะ เหล่านี้ล่ะค่ะสาเหตุหลักๆเลยค่ะ ชาวกันคะ ความละเอียดอ่อนโยน ใส่ใจมากเกินไปนะคะ จะเป็นดาบสองคมค่ะ เรื่องเล็กๆจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ๆได้ค่ะ วุ่นวายแล้วก็ยุ่งเหยิงอยู่นะคะ ความบอบบางของคุณที่มีในตัวจะทำให้ความอดทนอดกลั้นต่ำค่ะ สถานการณ์ก็จะมากระตุ้นอารมณ์จะระเบิดได้ง่ายๆค่ะ ก็ขอให้ระมัดระวังกันให้ดีๆนะคะ พยายามอยู่ให้นิ่งๆค่ะ เอาธรรมะเข้ามาช่วยระงับจิตใจระงับใจให้มากๆนะคะ อย่าพยายามสร้างประเด็นขึ้นมาให้เกิดการทะเลาะทุกกรณีเลยนะคะ ฝากไว้เลยนะคะ การงานนะคะ คนที่ทำงานประจำอยู่แล้ว ปักแรกของเดือน การงานจะได้เข้าไปรับผิดชอบหลากหลายหน้าที่อยู่ค่ะ แต่ความรับผิดชอบก็ไม่ค่อยยุติธรรมต่อตัวคุณสักเท่าไหร่นะคะ เหนื่อยเรื่องงานพอทนได้ค่ะ แต่เรื่องของคนทนได้สักเท่าไหร่นะคะ ความอ่อนไหวทางความคิดจะเยอะมากเป็นพิเศษค่ะ เดือนนี้นะคะ จะเอาไงดีนะ จะไปต่อหรือจะพอเท่านี้ ระมัดระวังจะมีการขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่ หัวหน้าเจ้านาย ผู้บังคับบัญชาก็เป็นไปได้ทั้งนั้นนะคะ ปักหลังเดือนนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางสิ่งบางอย่าง ในหน้าที่การงาน จะได้โยกย้าย สลับปรับเปลี่ยนตำแหน่ง ความรับผิดชอบการงานหรือ ก็ชาวกันบางท่านจะได้ย้ายงานเปลี่ยนงานเลยก็เป็นไปได้ค่ะ การงานมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะคะ จะได้โยกย้ายถิ่นฐานที่อยู่อาศัย เดินทางไกลก็เป็นไปได้ค่ะ ช่วงวันที่ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม เป็นช่วงจังหวะที่จะมีความเหน็ดเหนื่อยอยู่บ้างกับการเดินทางนะคะ เหนื่อยไปกับสิ่งที่เราพยายามที่จะทำให้สำเร็จ หรือพยายามที่จะมีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างนะคะ ให้ได้นะคะ ก็มีความมุ่งมั่นอยู่ในนั้นอยู่ค่ะ จะเด่นในอาชีพที่สอง ที่สาม เสียมากกว่านะคะ อาชีพในการติดต่อประสานงาน งานที่ทำสั้นๆ ซื้อมาขายไปค่ะ การลงทุนในระยะสั้นๆเหล่านี้ล่ะค่ะ จะเด่นมากๆค่ะ มองมองดูแล้วนะคะ งานหลักจะปวดหัวมากกว่านะคะ งานรองงานสองงานสาม มีความคล่องตัวตื่นเต้นที่อยากจะทำมากกว่าค่ะ หัวสมองไวมากๆค่ะ ความคิดความอ่านเกมของการลงทุนทำธุรกิจการตลาด เข้ามาเยอะมากค่ะ โอกาสเข้ามาแบบง่ายๆด้วยนะคะ คนที่ทำงานอิสระนะคะ งานฟรีแลนซ์นะคะ ช่วงที่ผ่านมาชาวกันถึงกับประสาทแดกกันเลยทีเดียวค่ะ เครียดมากกับงานอิสระนะคะ เมษายนนี้จะเริ่มปรับตัวดีขึ้นแล้วล่ะค่ะ จะเห็นผลที่เด่นชัดมากขึ้นนะคะ ความจุกจิกเล็กๆน้อยๆมีบ้างค่ะ ไปปลายเดือนแล้วจะชัดเจนมากกว่านี้อีกค่ะ เตือนอีกอย่างนะคะ อย่าสร้างประเด็นดราม่าปมกับคู่ครองคนรักสามีภรรยานะคะ เตือนไว้เลยค่ะ มาต่อกันที่การเงินกันนะคะ การเงินนะคะ ปักแรกของเดือนถือว่าดีมากๆค่ะ ค่าใช้จ่ายคล่องไหลลื่น เพราะมีรายรับเข้ามาเป็นอย่างดีมากเลยนะคะ คนที่ทำงานเสริม งานที่สองที่สาม รายรับไหลเข้ามาพร้อมๆเพียงกันเป็นอย่างดีค่ะ สิบสอง เมษายนเป็นต้นไปนะคะ บอกเลยค่ะ ค่าใช้จ่ายเยอะไปหมดค่ะ ต้องระมัดระวังให้ด้วยนะคะ ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการเดินทาง เกี่ยวกับสุขภาพ เกี่ยวกับการรักษาพยาบาล ค่าใช้จ่ายก้อนใหญ่ๆ รถราที่พักที่อาศัยบ้านเรือน จะมีการซ่อมแซมบ้านอยู่นะคะ ไม่ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ที่ทำให้ติดขัดอะไรหรอกค่ะ คุณไม่ยอมแพ้ดิ้นรนหารายรับเข้ามาอยู่เยอะอยู่ค่ะ ยังมีช่องทางรายได้ให้คุณได้เป็นอย่างดีอยู่เรื่อยๆอยู่นะคะ ฉะนั้นนะคะ ปักแรกพยายามเซฟรายจ่ายกันสักนิดนึงนะคะ ส่วนไหนที่ไม่สำคัญไม่จำเป็นก็ตัดออกไปก่อนค่ะ เก็บเงินไว้ในกระเป๋าให้เยอะไว้ก่อนนะคะ เอามาสมทบทุนในช่วงปักหลังของเดือนจะดีกว่าค่ะ มาต่อกันที่ความรักกันนะคะ คนมีคู่มีแฟนแล้วค่ะ คนที่มีครอบครัวอยู่แล้วนั่นแหละค่ะ ต้องผ่อนหนักให้เป็นเบากันให้มากๆหน่อยนะคะ จำไว้ค่ะ ปีนี้นะคะ ขอแค่เดือนเมษายนเดือนเดียวละค่ะ ต้องระมัดระวังตัวเองให้ดีๆนะคะ ห่างกันได้ก่อนก็ควร ห่างกันไว้ก่อนก็จะเป็นการดีนะคะ จงอย่าสร้างเงื่อนไขนะคะ กฎเกณฑ์ อย่าไปสร้างปม สร้างประเด็น อยู่แบบปล่อยวางให้มากๆค่ะ เห็นอะไรก็มองผ่านไปก่อนนะคะ เลยเมษายนไปแล้วค่อยว่ากันใหม่ทีหลังนะคะ จะดีกว่าค่ะ หากจะจับให้ได้คั้นให้ตายในเดือนนี้ แม้แต่เรื่องเล็กๆก็จะกลายเป็นเรื่องใหญ่ๆกันได้ง่ายๆเลยค่ะ มาต่อกันที่คนโสดกันนะคะ ส่วนคนโสดนะคะ จะได้พบได้เจอกับคนถูกอกถูกใจกันค่ะ จะได้สานสัมพันธ์กันเพียงแต่ความสัมพันธ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ มีดีๆไม่ดีบ้างปะปนกันไปนะคะ มีความแตกต่างกันในเรื่องอายุวุฒิภาวะค่ะ ระหว่างคนสองคนอยู่นะคะ ชาวกันคะ หากมีคนคบกันอยู่คุยกันอยู่ค่ะ กำลังศึกษาดูใจกันอยู่ ขอให้รักษาระดับความสัมพันธ์แบบนี้ไปก่อนนะคะ อย่าไปยกระดับความสัมพันธ์กันในช่วงจังหวะนี้เลยนะคะ ซึ่งเป็นผลดีต่อระยะยาวจะดีมากกว่าค่ะ มาต่อกันที่สุขภาพกันนะคะ เรื่องของสุขภาพช่วงตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด เมษายนเป็นต้นไปนะคะ ต้องดูแลทนุถนอมร่างกายตัวเองสักนิดนึงค่ะ ชาวกันคะเป็นช่วงที่ร่างกายท่านอ่อนแรงอ่อนล้ากันอยู่ค่ะ อากาศเปลี่ยนแปลงไปมานะคะ ก็ไม่สบายเอาง่ายๆค่ะ และอีกอย่างนะคะ การรับประทานอาหารก็ให้ใส่ใจกันสักหน่อยนะคะ มีเกณฑ์ที่จะเกิดโรคเกี่ยวกับระบบอาหารนะคะ การย่อยอาหารกระเพาะอาหารอีกจุดนะคะ ก็เรื่องของฟันค่ะ จะได้ไปพบทันตแพทย์อยู่ด้วยนะคะ ในช่วงจังหวะนี้ด้วยค่ะ ความเครียดด้วยค่ะ ปวดหัวไมเกรน พยายามพักผ่อนให้เพียงพอค่ะ ชาวกันคะ ใช้สมองไปกับความคิดความอ่านมากเกินไปค่ะ นานมากด้วยแล้ว จะล้มป่วยเอาได้ง่ายๆด้วยนะคะ สรุปประเด็นค่ะ ชาวกันคะ อย่าไปกลัวค่ะ อย่าไปตกใจนะคะ กับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ค่ะ ชีวิตของคุณตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะคะ จะเป็นเหมือนต้นหญ้าที่งอกขึ้นมาใหม่ค่ะ ไม่ตายนะคะ ลุกขึ้นมาใหม่ได้ค่ะ ปักหลังเมษายนแล้วพลิกขึ้นมาใหม่ อะไรที่คุณนั้นอยากจะทำมาก่อน ก็จะสำเร็จในเดือนนี้นะคะ โปรเจกต์ที่ดินบ้านจะได้เริ่มทำแล้วค่ะ ถึงแม้จะพลิกกลับไปกลับมา แต่รากฐานก็มีความมั่นคงแข็งแรงดีอยู่ค่ะ ระวังแค่อารมณ์ของตัวเองให้มากก็เป็นพอค่ะ ทุกอย่างไม่น่าห่วงอะไรค่ะ ระวังจะได้รับบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆจากเครื่องยนต์กลไกจากการทำงานของคุณอยู่นั่นแหละค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามารับฟัง ฝากทุกๆคนช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และทั้งหมดนี้ก็คือของชาวราศีกันย์ที่ช่องโหรส่วนตัว ได้หยิบยกประเด็นขึ้นมาเพื่อเตือนให้ระมัดระวังและก็วางแผนกันล่วงหน้าค่ะ ขอให้ผู้ฟังมีความสุขนะคะ สมปรารถนาทุกประการ ช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ โควิดไม่ได้หายไปไหนนะคะทุกคนยังอยู่อยู่ เวลาออกไปไหนก็ปิดแมสล้างไม้ล้างมือให้สะอาดนะคะ เวลารับประทานอาหารค่ะ เป็นห่วงจริงๆค่ะ โหรส่วนตัวจากคุณความสุขค่ะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปกันนะคะ เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน